แอมเวย์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวอากงจะพาไปดู สวัสดีครับ ยาสีฟันแอมเวย์ อากงใช้มาเป็นเวลา 20 กว่าปีแล้ว ทำให้ฟันแข็งแรง สบู่และครีมทาผิว อากงก็ใช้มานานแล้ว บอดี้คี อากงกินทุกวัน โปรตีน อากงก็กินทุกวัน ดับเบิลเอ็กซ์ วิตามินดีต่อสุขภาพ น้ำมันปลาไขมันดี มีโอเมก้า 3 โปรไบโอติก เพื่อสุขภาพลำไส้และภูมิคุ้มกันที่ดี วิตามินแพ็ค สะดวกในการพกพา ช่วยด้านสมองและความจำ เครื่องกรองอากาศแอมเวย์ กรองละเอียดมาก เครื่องกรองน้ำ กรองไมโครพลาสติกได้ กาแฟแอมเวย์ อากงชงกินประจำ น้ำยาล้างจานแอมเวย์ ใช้ล้างผักได้ ผงซักฟอกแอมเวย์ สะอาดไม่ทำให้น้ำเสีย เดี๋ยวอากงจะพามาเดินใหม่นะ